สวัสดีครับพี่ๆคนขับใหม่ทุกท่าน วันนี้ผมจะพามารู้จักกับแอป LINE MAN Driver ซึ่งจะเป็นตัวช่วยในการหารายได้ให้กับพวกพี่ๆ ก่อนอื่นผมจะอธิบายให้ฟังก่อนนะครับว่าแอป LINE MAN Driver นั้นจะสร้างรายได้ให้กับพวกพี่ๆกันอย่างไร ไปดูกันเลยครับ พี่ๆรู้ไหมครับว่า LINE MAN เริ่มให้บริการเรียกรถผ่านแอปมาตั้งแต่ปี 2561 ซึ่งมีผู้โดยสารที่เรียกรถผ่านแอป LINE MAN เยอะมาก ซึ่ง LINE MAN จะเป็นตัวกลางที่หาผู้โดยสาร พี่ๆก็จะมีโอกาสได้รับงานบนแอปเยอะมากสร้างรายได้แบบไม่มีวันหยุดนั่นเองครับ เห็นแบบนี้แล้วอยากเปิดรับงานเลยไหมล่ะ
ใช่ครับพร้อมมากๆ
งั้นเดี๋ยวเราไปรู้จักกับแอป LINE MAN Driver กันก่อนเลย หน้าหลักจะมีเมนูที่สำคัญหลายอย่างเลย ซึ่งแน่นอนว่าปุ่มที่สำคัญที่สุดคือปุ่มเริ่มรับงาน กดตรงนี้เลยครับ
แล้วถ้าอยากหยุดรับงานล่ะครับ
นี่เลยกดเพื่อปิดรับงานได้เลย ต่อไปเป็นส่วนของเมนูหลักอื่นๆ รายได้วันนี้ดูรายได้ของวันนี้ได้ที่หน้าหลักเลยครับ เครดิตอันนี้สำคัญมากนะ ต้องมีเครดิตเพียงพอเพื่อใช้รับงานอยู่เสมอ ภารกิจเงินพิเศษ LINE MAN ยังมีภารกิจเพื่อให้เรารับเงินพิเศษเพิ่มเติมได้ด้วย สามารถดูได้ที่เมนูนี้เลย ปักหมุดปลายทาง อีกหนึ่งข้อดีเมื่อขับ LINE MAN คือเราสามารถให้ระบบหางานในเส้นทางเดียวกันกับที่เราจะไปได้ด้วยนะ เช่น หางานระหว่างทางกลับบ้านเราก็เลือกที่เมนูนี้ได้เลยครับ ข่าวประกาศ ส่วนนี้ต้องหมั่นตรวจสอบบ่อยๆนะครับ เพราะบริษัทจะสื่อสารกับเราผ่านช่องทางนี้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่น สิทธิพิเศษ รวมถึงภารกิจพิเศษที่จะช่วยเพิ่มรายได้ให้มากขึ้นอีก
เราดูประวัติรับงานได้ไหมครับ
ได้สิ เราสามารถเข้ามาดูประวัติการรับงานย้อนหลัง หรือว่ารายละเอียดรายได้ของงานนั้นๆได้อีกด้วย กระเป๋าเงินรวบรวมทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องเงินของคนขับไว้ในหน้าเดียว อันดับแรกกระเป๋ารับเงิน คือกระเป๋าเงินที่ใช้รับเงินกรณีที่ผู้โดยสารเลือกจ่ายผ่านบัตร รวมถึงโบนัสต่างๆ ที่ LINE MAN จะมอบให้คนขับ สามารถกดถอนเงินจากกระเป๋ารับเงินเข้าบัญชีธนาคารได้ หรือเลือกโอนเข้ากระเป๋าเครดิตก็ได้เช่นกัน
แล้วเครดิตคืออะไรอะพี่
เครดิตก็คือทุกครั้งที่เรารับงานจากแอป คนขับจะได้ค่าโดยสารจากผู้โดยสาร รวมถึงค่าเรียกด้วย และบริษัทจะหักค่าธรรมเนียมทุกครั้งที่มีการส่งงานให้คนขับ โดยจะหักค่าธรรมเนียมผ่านเครดิตรับงาน ดังนั้นเราควรที่จะต้องมีเครดิตให้เพียงพออยู่เสมอนะครับ และยังมีส่วนสำคัญอื่นๆ คือเมนูถอนเงิน เราสามารถกดถอนรายได้เข้าบัญชีส่วนตัวได้ โดยระบุจำนวนเงินที่ต้องการถอนได้เลย ต่อไปเมนูเติมเครดิต สามารถเติมเครดิตได้ผ่าน 2 ช่องทาง คือ 1. ผ่านบัญชีธนาคาร 2. ผ่านกระเป๋าเงิน ควรมีเครดิตคงเหลือไม่ต่ำกว่า 200 บาท เพื่อใช้ขับรถรับงานรัวๆ ไม่ตีรถเปล่าแน่นอน ต่อไปสรุปรายได้ ดูสรุปรายได้จากเมนูนี้ โดยดูได้ทั้ง 3 แบบ ไม่ว่าจะเป็นรายวัน รายสัปดาห์ หรือรายเดือน และส่วนสุดท้ายบัญชีธนาคาร เราสามารถดูรายละเอียดบัญชีธนาคารที่ลงทะเบียนกับแอป เพื่อใช้ในการโอนเงินเข้าบัญชีนั่นเอง
ยังมีอะไรไหมครับที่ผมควรรู้
ยังมีส่วนอื่นๆอีกนะ ที่น่าจะใช้บ่อยๆ ตามนี้เลย ข้อมูลส่วนตัว เราสามารถดูข้อมูลส่วนตัวที่สำคัญ เช่น เลขคนขับ ข้อมูลรถ และเลขทะเบียนต่างๆ สรุปการทำงาน ส่วนนี้จะเป็นตัวชี้วัดเลยนะครับว่าเราเป็นตัวจริงเรื่องการบริการมากแค่ไหน โดยสามารถดูอัตราการรับงาน อัตราการยกเลิกงาน และเรตติ้งที่ผู้โดยสารมอบให้เราในทุกๆ ครั้งที่จบงานนั่นเอง ศูนย์ช่วยเหลือ หากเราต้องการความช่วยเหลือจากบริษัทก็สามารถไปที่เมนูนี้ได้เลย ตรวจเช็คความพร้อมของอุปกรณ์ เราสามารถเช็คความพร้อมอุปกรณ์ได้โดยให้ทุกหัวข้อเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกสีเขียวอยู่เสมอ หากมีข้อใดข้อหนึ่งไม่เป็นเครื่องหมายติ๊กถูก อาจจะทำให้พลาดการรับงานได้นะครับ คำถามที่พบบ่อย LINE MAN ได้รวบรวมทุกข้อสงสัยจากคนขับทั่วประเทศมาอยู่ในเมนูนี้ เราอยากรู้อะไรก็มาที่เมนูนี้ได้เลยครับ เริ่มอยากขับแล้วหรือยัง
อยากแล้วครับพี่ แอปดูใช้ง่ายไม่ยากอย่างที่คิดเลย
ถ้าพร้อมแล้ว ไปขับกันเลย